จับไว้ อ่ะผูกแค่นี้
ผูกไว้ทางไหนในดอกไม้ ใช้ละคอมัน
ใส่นี่ละเอ้า นี่ละงามเลยนี่
ใช้บอลเชือกสิผูก
พี่บ่ผูกก็ได้หรอกพ่อ
ให้
โห
มันก็ล่นนี่แหละ
มันบ่มีคอผูกนี่แหละพี่แล้วก็จะผูกคอกับผูกพี่เลย พี่พี่อ่ะ นี่
เด็ดได้แล้ว
อ่าผูกคอต่อแขนได้รถล่ามาสร้างเอ้ยบาทนี่ แป้งเอ้ยมึงนะรักษาเนื้อสาโตรักษาเนื้อสาคิง อย่าไปต้องไปชูนเขาได้ ว่าเขาต้องเขาชูนลูกเอ้ยอยู่ดีมีแห้ง หังให้มีให้ร่ำให้รวย ให้มีเงินมีทองอ่ะโอ้ยได้รถใหม่รถงาม
เอาว่างามเนาะ
เออข้ามคูณข้ามคูณลูกเลย
ตาเนื้อตาตัวเด้อ
ได้ใช้ได้ได้ป้านยังพันได้บ่ที่ได้เจียงโชคชะตา
เอาได้ทุนคืนแน่
เอาได้อ่ะได้ขึ้นอยู่ดอกทำนี่
โชคให้ลาภเด้อ
เป็นตัวแม่ได้ออกลูกออกหลานอีกได้
เป็นตัวแม่ออกลูกออกเต้าเด้อ
โอ้แม่ได้แม่มาเร่งๆอยู่สิ
รักษาเนื้อรักษาตัวได้ หลีกเขาไกลๆอย่าให้เขามาใกล้มาซูนเขาใกล้มาซูนหลีกเขาให้มันวิทย์มันม่องให้รักษาตัวแพงแป้งพร้อมแพงเจ้าของพร้อมเด้อ อ้าว
ยายเบาแล้วก็ ว่าน้ำยายน่ะ
ให้หักให้แพงตัวเอง
ให้รักษาน้องแป้งน้ำแม่แป้งก็รักษาให้หักกัน
ษาแป้งพร้อม
อาแป้ง พักของปิดอยู่ อยู่ที่เงินเรื่องเหมือนพาดู
แม่ยากะเบิ่งเด้อเบิ่งอีแป้งเด้อ
เออยายนวลเบิ่งแป้งน้ำเลยเด้อ
แป้งซื้อรถออกรถออกเรือมันบ่เคยขี่เคยขับ ให้เบิ่งให้แยงมันอย่าให้เจ็บให้ปวดได้ยาเอ้ย ที่นี่ล่ะ
มือเอามือมัดเอาเลยนี่
เข้าอยู่เข้าอยู่เข้ายาเจ้า
มาแล้ว
นึ่งเลยบอก
นึ่งอะไรมันบ่ทันไปนั่นนี่ พอจะกินข้าวก็ขี่รถมากับไปนาหาแต่เจ้าว่าก็เลี้ยวออกไปนี่
เอาเลี้ยว
อันนั้นรู้ยังว่าบอก
โอ้มันละกว้าง
กินข้าวซะก่อนจ้ะมันอยากกิน
ผมมาหาหมู่นี่
หักทิ้งมันมาหามึงเออหักแห้งๆว่าแม่น เออ เออพอตรงเออ
คนเพิ่มเรา
หักไหมคือตรงนี้เอาไปอีกไปอีก
เจ้าก็ที่ว่าเจ้าที่มีเรื่องแหมกว่ากระเป๋าเขาบ่ได้
เออถอยเอ อตรง เออ
ก็ผ่ายนะแม่ผ่ายนี่ผ่ายนะแม่
น่ะ
ถ้ายังไม่กองใต้ที่เถอะ
น่ะ
กองเที่ยวเขียวเถอะมามันต่อโลก
อยู่ไว้ผู้ผมตรงตั้งที่ตรงตรงจังที่
เอามาก็ต่อเลยนะพ่อ
เออ ออกมาเอาอยู่ไปอีกอยู่ไปอีกเออเอา เออ
มาเลยแม่กระมังเลย
เออหักแห้งๆเออ
นั่นนั่นนั่นจะแกะ
ฮะ
เออมึงก็จับไปก่อนไปก่อนนี่เถอะ มึงก็พาไปก่อนนี่เถอะผ่านรถใหม่มึงก็เว้าเลยว่า
เอาดูถอยใหม่ดู
เนาะคนไม่เคยขับรถสักทีเลยขับรถสักทีเลย
อันดับแรกนะครับให้เข็นก่อนอย่าเพิ่งขี่ให้มันขี่เราก่อน
เออ
แล้วก็ขี่มัน นะครับซื้อรถใหม่ๆสดๆวิ่งเพิ่งได้สามกิโล
คนก็ไม่เคยขี่ คนก็ไม่เคยขี่
เอากำลังมาพ่อ
คนก็ไม่เคยขี่นะครับอายุ ยี่สิบสี่ปีแล้วอยากขี่มอไซค์
ใส่ปลาหมึกใส่กุ้งค่ะ
เอาเลี้ยว
ยังกัน
เลี้ยวดูบันนี้สมมติว่าสิไปดอนสวรรค์ดูมึงจะได้มึงจะได้ไป
ละ
หืม เอา เอาสิไปดอนสวรรค์เอา เออเอา
รถคันมาแล้วน้อยเลย
น้ำหนักตอนนี้อยู่ที่สามสิบห้ากิโล รถมอเตอร์ไซค์ก็ประมาณสักหกสิบโล
โอ้ยกว่าได้พอเอ้ย
เอาแค่อันนี้เอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยย่างกันออกมาเนาะ
อืมเอา เอา เอาคิดคิด คิด
เอายังไม่ได้ย่างเนาะ
ได้เขาก่อนก่อนนะ
เออ
ยังไม่ได้ย่างค่ะเขามาหมดย่างไว้หมดแช่
เออเออ
ร่องขึ้นมาจะโมงชั่วโมงค่อยย่างเลย
อืม เออ เออ คือคือคือรอบนี้เริ่มคล่องแล้วเริ่มสิไปได้แล้ว
เริ่มใส่สมองมั่งแล้ว
อืม บ่ทันเรียนดอกปานนี่นะ เอาเอาเห็นข้อขึ้นละ เป็นอะไรแป้ง
หนักตัว
นัก
พวกเข้าไปรู้กัน ยังเดียวอีกเออ นะ
มันจะทำของเลย
จอดดู อ้าว เมื่อกี้มันขี่ขี่มันดูป่ะนี่
เอาก่อนก่อน ฮะ
เมื่อกี้มันขี่นักกว่านี่ขี่มันดูป่ะนี่มันกับที่นักมึงคือกันนั่นล่ะ
บ้านจะคืนไหนไปน้องๆก็ได้อยู่
อืม
ไปเองมันใส่รถแล้ว
สตาร์ทดูฮะ สตาร์ทเขาบอกยังสตาร์ทยังไง
บิดแหงเด้อ
กูว่าเดี๋ยวเอาไปทางนู้นดีกว่าปิดเครื่อง
เออ
อืมหันหน้าไปโน่น อืม
เอาตีขึ้นทั้งสองอันเลย
กระจกมันดูที่กระจกซ้ายน่ะ
มันก็จกคือพี่จังสั่น เออ
ใจเย็นเด้อเว้ยแค่ได้เฮียเด้อ ใจเย็นเด้อ
บิด เบาๆ
บอกไป
เฮ็ดยังวะดีดี
มันยังบ่เคยคิด
อืม เรื่องเรื่องมันบ่ให้มันก็บ่เป็นเลยเนี่ยมันยังบ่จัก
มันนมฮัดขี่ของเขาแล้วเหรอวะ
เรื่องหัวเข้าจิลม
ฮัดขี่ของเขาอยู่เหรอวะ
เออถ้าเออไปสั่นแล้วเออ เขาจะบิดเอง
เออเดี๋ยวกูบอกมึงก่อนมึงเดี๋ยวมึงจับนี่นะ นี่ นี่ก็ นั่นละ อ่ามึงบ่ต้องถึง
ไปอีกยังบอกไปไปไปไม่ได้
บ่กล้าฮอดบิด
เอาบิดแต่มันแรง แต่มันแรง
แม่นว่าที่ขึ้นตัวจะไปได้ไปตัวจะขึ้น ว่าเห็นมันกี่เองบ้าง
ตีนเนี่ยจะพาเอาขึ้นไว้หลาย
เออมันสิลง
จึงไว้อยู่หันจะมันแล่นลิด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 มันบ่มีไว้จะเอาขึ้น
เอาเลยเจ้าบ้าน
ไปเจ้าขึ้นได้เจ้าขึ้นได้เรื่องอีกบอกลูก
บิดมามาทางนี้ก่อนมานี่
เอานี่
หืม
ให้ไปเจ้า
บิดจนมันบ่มีหมองไว้บ่ต้องขึ้นก็ได้
เจ้าขึ้นบันไดเรื่องจะค่อยเพิ่มขึ้นบอก
อืม
เออนั่นแหละ โค้งมาพี่มาเลย บิดโค้งน่ะบิดไปเลยบิดตะก่อน บิดไปอีก
บิด
บิดไปน้อย เออหักหัวพื้นมาเนี่ยเออ
เออ
ตีจังน้อยหักพื้นที่เรา
บิดทิ้งแห้งจังหน่อยพี่มันไปเลยจะพาพรหลายเออ เออเอาเออแห้งแห้ง ตั้งพูดน่ะ ฮักน่ะเออเอา ยังว่าบ่ไปเจอยู่แป้ง
เออมันก็ใจเย็นนั่นน่ะ
เออเอออีก อืมอีก เออพอบัมเบรกไหม่ล่ะคันมันจะยุดมันจะตีนยุดอะไร หักขึ้นมันทางซ้ายแห้งเขาน่ะ บ่แม่น เออถอยบาดนี่
ซื้อมาเนี่ย
ถอย
ผมไม่
ถอย ถอยอย่าบิดได้อย่าลงบิดได้ดงได้ถอย ถอยอย่าบิด
ดึงยังไง
ดับเครื่องซะก่อน เออ เอาถอย
มึงไม่แห้ง
โอ้ยตาย
แห้งหมดทั้งรถ แห้งหมดทั้งรถแป้งเลยแห้งเลย
อืมแห้งหมดถึงรถหมอเอ้ยเอา เออ ตัวก็จะฮักแห้งไหมแหละขิงมันกับฮักแห้งมันกับป้าน ฮักพอสมมาพอควรพอมันลอยๆกะค่อยๆฮักไปพร้อมทุกอย่างต้องสัมพันธ์คือขับเครื่องบินน่ะ ตัวบ่ตั้งนักก่อนว่าตัวยาวนั่นบ่เอาไปท่าน มันที่ไปผัดผ่อน
เนี่ยมันไปแห้งเลยท่าน ดีนะเอาทำนั่นแหละสกอนน่ะ
มันว่าไปบ่อยๆเลยก็กระบิดให้มันไปเดี๋ยวก็แปลง อีก เออ ถ้ามันไปแห้งหลายก็กำเบรกเออมันไปแห้งเจ้าตีนขึ้นที่หลังเออไป เออตั้งตรงได้แล้วไปบ้านนี้นะ
เดี๋ยวเขาเอาคืน
ยาวขึ้นตีนนั่น
เขายังบ่เก่งเด้อ
ไป ทำอะไรรีบๆผมจะเอาขึ้นทั้งสองพร้อมกันก็ได้ เออ
บิดเลยเลย
บิดเรื่อยๆ เอาตีนขึ้นบ้านนี้แล้วไปเลยบ้านนี้
เออ
เออยับจอดเอาตีนลง แฮมแท้รอบนี้นะแฮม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 
หลายอยู่ที่ไปซื้อถุงนึงมาแม่กะทิ
ฮะ
แม่ใส่กะทิถุงหนึ่งบ่
เออ
หลายอยู่
เรายุงงเอาออกสามตัวอยู่
นี่แหละถูกแซ่บ
ไปเรื่อยๆบัดเนี่ยไม่ต้องเรียกขึ้นมา ไป ชั่วโมงผ่านไปเริ่มคล่องแล้ว
มันบ่ได้เห็นตอน ตอนหลอกเขาโลดคือตอนนี้เจ้าบ่ได้แยกบ่บ่ได้แยกในบ่
เป็นไง พักก่อนบอก เออยังเอาไป ไปเลยไม่ต้องถอย ไปเลยดู วิทย์บอกไปเอาป้าไปลงไปเลย หักขึ้นไปทางพูดหักไปทางซ้ายไหมเออ นั่นละพอบิดไปเลยเออ นั่นแหละแห้งๆจักหน่อยบิดหน่อยไม่ได้จักเศร้า ไปตั้งนี่อ้อมขึ้นมาพี่ เบา เดี๋ยว ติด แรงๆอ่ะไอ้ พอโยก บ่ถึงปล่อยมันก็บิดมาทางนี้เวลาโยกมาทางนี้มันก็ดึงขึ้นทางนี้แหละเออเอาลองเห็นบางอย่างมาต้องมาแม่นเอาดูเออเอาอ่ะอ่ะอ่ะมันชีวิตอ่ะ หมุนไปบัดนี้บิดทีเดียวเลยไปเลย ยี่สิบ เออเออเออ เอออ่ะสองเทื่อให้ได้เลี้ยวเด้อบัดนี้น่ะ
พี่มันคืออยู่ผมคือที่ได้ไปอยู่บ่มันจะเป็นของกู
บ่ต้องบ่คือต้องที่ได้ไปเป็นผีเขาเมื่ออุดรแท้ว่า
มันคันไม่ใช่แล้วคัน
มันบ่ขี้แต่ว่าเขาบ่ฮักเบิดน่ะฮักไปพูน
ฮักเบิดพอแล้วบอก
ฮักไปบิดไป
นี่มันก็อยู่ข้างหลังเลย
บิดแล้วจังฮักมาทางขวาแล้วจังยู่ถอยหลังไปอีกจะเผาเลี้ยวขึ้น ไป
มันหน้ามันเนี่ย
ไป ไปเออฮักขึ้นมาดิฮักมาขวาเบิดเออ
นู่นขึ้นมา เกียร์ถอยใส่เกียร์ถอย
ผมมีจะถอยดอกนิ้วเอา
มันบ่มีแค่ความเป็นบาง
ตีนบ่เดิม ซื้ออะไรกันในฟ้าหันขวดแล้วก็แล้ว ตีนบ่เดิมตีนบ่เดิมมันอยู่กับปลายตีน
แป้งลงไปเลย
จับได้ร่มไหน ตีนนะฮะ คือคือเวียบดีกว่าหันหน่อยเบาเพราะ
เอา
ไปเลยไปเลย
แต่เลย
เวียบมันนี่มา
หมุนไปไกลๆโน่นมันมีจังหวะให้มันได้วงรอบที่จะมาเฉียดเฉียดนะไม่ใกล้ๆนี่มันก็หักเสาเลย
เออ นี่มันอยู่ใกล้ อ่าจำไม่ได้บางทีนะเว้ย
เออฮะเสาไม่ได้โบกที่เหยียบวัดเสาเอาเอามันก็บ่มีจังหวะบัดนี้เห็นบ่ บิดบ่ต้องถอย
วิทยุวิทยุไปเลยไป
เนาะ
บิด
เลย
ไป
ไปเลยไปเลย
ไป ไปเออไป
นั่นละ
แวบคืนเออ
พวกในองศาลงก็ล่มหรอก
พอแวบคืนจะพอดแม่งก็ไปเลยเลยเฮ้ย
จับเธอเดียวผมเป็นได้ทางขึ้นจะก่อน
นั่นคือตะกอนมึงเขาอยู่ขี่โชว์มาพี่ ลงไปตะกอนมึงอ่ะเบิ้งกูขี่มึงเบิ้งนี่
เออผม
บ่ต้องจับ
เอาเทคนิคให้เบิ่งแน่
นี่ บัดนี้เทคนิคอย่างหนึ่งทำให้แห้งนี่วิธีเลี้ยวนะนี่เบิ้งนี่ นี่
ลองให้ผมดูฮะ บ่ได้ดอก
มีบ่แห้ง
ลองดู ลองดูแป้ง
ลองดูถ้ามันกินอยู่นี่ฮะถึงเมื่อตั้งพี่จอไว้ยังมือซ้ำมันผมมีรถไว้ค่ะ ไปเลย นี่เอา
เราเปลี่ยนขาจ้างเขานั่นละ
ดึงลงมาให้มันให้มันถึงหาองศาดึงตัวนี้งอดึง
โน้มตัวลง
เออ เออเอา เออได้ให้ดึงให้มันลงมาซะก่อนดึงมันลงมาซะก่อนดึงนี้นั่นด้วย ลองเอ้ยให้มันลงใกล้ๆมันสิล่มมันลงมานี่นี่นี่คือมันสิล่มนี่ก็หมุนมานี่ ขามันตั้งไว้อยู่น่ะเห็นบ่
ทำแค่นี้
ไปได้บัดนี้เบิ้งกูจี้ให้เบิ้ง รถมึงน่ะ
มวยแป้งจุดสอง
มีเบรกหน้าเบรกหลัง
มันเบรก
กำเบรก
มันเบรกที่ที่เบรกบอกที่ที่เบรกบอก
ขาตั้งขึ้น ปิดเบรก
ไปเหยียบมัน
ขี่ไปนี่มันกับบอลล่มรถมันเป็นรถเกียร์ออโต้ ขี่มันเกียร์ลงนี่เนี่ยบอลล่มได้นะ
เหยียบตัวหน่อยนึง
อืม อืม แต่ลงขาเดียวกันได้มันก็ได้
มันถึงถึง
ครับ อ๋อยังบ่พอ
ดีเลย
อ่ะก็มันละเลนจวดจวดในรถเกียร์อันนี้เป็นสามปีได้อยู่ไม่รถนี่
จำเป็นจะที่พนักงานของ